สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ประเด็นในส่วนของคลิปนี้ก็มาจากประเด็นคำถามจากพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ได้พบกับสภาวะฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องตกยาวนานและปริมาณฝนนั้นอยู่ในระดับที่สูงจนเกิดเหตุการณ์ที่เป็นน้ำท่วมขังน้ำป่าไหลหลาก คำถามคือ ในเวลานี้เนี่ยมันเป็นอิทธิพลของจากสภาวะลานิญาใช่หรือไม่ คำตอบของเราก็คงจะเป็นคำตอบในคลิปนี้นะครับเราลองมาดูว่าณเวลานี้เนี่ยเราอยู่ที่เดือนกรกฎาคม ในเดือนกรกฎาคมนั้นถ้าดูจากข้อมูลจาก เว็บไซต์ในต่างประเทศจากผู้เชี่ยวชาญในด้านของอิทธิพลของลานิญาเอลโซลานิญาเนี่ยเราจะพบว่าในเดือนกรกฎาคมเรายังอยู่ในสภาวะอิทธิพลของลานิญาแค่เพียง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก้าวเข้ามาสู่เดือนสิงหาคมนะครับในเดือนสิงหาคมนั้นเราจะเห็นว่าแท่งสีฟ้า เป็นอิทธิพลของลานิญาที่ขยับขึ้นเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าในเดือนสิงหาคมปริมาณฝนจะต้องตกมากกว่านี้อีกขึ้นไปอีก และ เมื่อเราไปจนถึงเดือน กันยายน เราจะเห็นนะครับว่าแท่งสีน้ำเงินเช่นนี้เนี่ยจะสูงขึ้นไปในระดับ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ เท่ากับว่าในเดือน กันยายน ภาวะอิทธิพลของลานิญาก็จะเพิ่มขึ้น และเพิ่มขึ้นไปอีกในเดือนตุลาคม ในเดือนตุลาคมนั้นอิทธิพลของภาวะลานิญาเพิ่มขึ้นไปเกือบ แปดสิบห้าถึงแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ ในเดือนตุลาคม พี่น้องเกษตรกรครับถ้าเราดูไปอีกในเดือนพฤศจิกายนภาวะของอิทธิพลของลานิญาก็ยังเพิ่มทวีความรุนแรงขึ้นไปอีกเป็น เอ่อ เรียกว่ามากกว่าในเดือนที่ผ่านมา ในระดับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเดือนพฤศจิกายน เราจะเริ่มพบเห็นความเปลี่ยนแปลงจากสภาวะลานิญานะครับเริ่มลดลงในเดือนธันวาคม ในเดือนธันวาคมนั้นอิทธิพลของภาวะลานิญายังคงอยู่ในระดับ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ อาจจะอยู่ในระดับ แปดสิบสองถึงแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าในเดือนธันวาคมในภูมิภาคทวีปเอเชียนะครับอันนี้ต้องอธิบายว่าในภูมิภาคของทวีปเอเชียของเรายังคงมีสภาวะได้รับอิทธิพลของลานิญาอยู่ในระดับ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เล็กน้อย จนกระทั่งมาเป็นภาพที่ชัดเจนก็คือในเดือนมกราคม ในเดือนมกราคมนั้นอิทธิพลของลานิญ่าก็จะอยู่ในระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นหมายความว่า ในเดือนมกราคมก็จะเท่ากับในส่วนของเดือนสิงหาคม นั่นหมายความว่าในปีการผลิต นี้ ในภูมิภาค ทวีปเอเชียของเรานะครับโดยเฉพาะในส่วนของประเทศไทยเราก็จะได้รับอิทธิพลของลานิญ่าตลอด ยาวนานไปจนถึงเดือน มกราคม แต่ ในด้านของจากข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งได้ระบุไว้ว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะครับในเดือนพฤศจิกายนนั้นอาจจะมีอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนถึงแผ่ลงมานั่นหมายความว่าในด้านของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เริ่มที่จะมีสภาวะ อิทธิพลมาต่อสู้กับลานิญ่าคือฝนก็เริ่มที่จะน้อยลง ในเดือนพฤศจิกาพอมาถึงภาคตะวันออกก็จะเป็นเดือนธันวาและไปในส่วนของทางภาคใต้เองก็จะอยู่ที่ประมาณกลางเดือนมกราคมนี่คือคำตอบ ของสาระในคลิปนี้สวัสดีครับ